ขณะนี้ สวัสดีครับ
ไม่เห็นรูปเลย
ทริปนี้ พวกเรากำลังจะไปทัวร์อินเดียแสวงบุญ
อ๋อ
วันนี้
วิดีโอ
วันที่ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
11 นาฬิกา
เที่ยงคืนก็ 12 กุมภาพันธ์
12
2558 ทริปของเราทั้งหมดมี8คนนะครับ
59นะเนี่ย
นะ
ปี59
ปี59โอเคพูดผิดเมื่อกี้ขอโทษที อาจจะย้อนหลังละโอเคตอนนี้ เพื่อนๆที่เราจะไปทริปก็มี
ไอ้เทียนนะไว้ในนี่
ท่านนี้นะครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ยังที่ว่างใส่ได้เราก็ขึ้น
หมดแล้วน้ำชาหมดแล้ว มาอันนึง
ที่บอกไทยมีชื่อ
มีกาวไว้
มีไม้เยอะ
ใช่ใช่
ตอนนี้อยู่ที่สนามบินอินเดีย
ป๊าป๊า เย่
เฮีย
ทานข้าวกล่องค่ะ
เฮีย ถ่ายแล้วส่งไลน์นะอายเขาแย่เลย แหมพวกกูมาปิกนิก
กลัวตกทุกข์ได้ยาก
ตอนนี้กำลังกินมื้อเที่ยงที่สนามบินทากาตา เราเครื่องบินออกบ่ายโมงครึ่ง
อร่อยนะคะ
ครับ
สนุกสนานค่ะ กินแล้วนะ
ไปมากเลย